อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเกล็ดเล็กๆนะฮะก็มาดูแนวทางการเตรียมดินเตรียมถุง เพื่อที่จะเปลี่ยนเม็ดที่เสียบเม็ดพันธุ์ทุเรียนนะฮะอันนี้ อ่าเป็นแผงของป้าปณีตอ่าพันไม้นี่ครับ อ่าก็เป็นการเตรียมถุงก็จะใช้ดินกับแกลบผสมเพื่อที่จะเอา มาเตรียมใส่ยอดพันธุ์ที่เสียบแล้วอ่าชุดนี้จะเป็น ตัวกระดุมนี่ฮะที่เตรียมใส่คือเป็นเตรียมใส่กระดุมนี่ฮะ อ่าอันนี้เป็นแกบกับดินดินแดงนี่ฮะแกบกับดินแดงเขาก็จะกรอกใส่อย่างนี้ นี่ฮะอ่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ส่วนผสมอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะส่วนผสมเนี่ยเขาก็เตรียมอย่างนี้ไว้เลยนะฮะ อ่าเป็นดินดินดินแดงเลยดินแบบลูกรังมัน เขาเรียกอะไรอ่ะผมก็ ลูกรังดินแดงฮะมันก็ไม่ใช่เชิงลูกรังเพราะมันมีหินนะมันเป็นแบบดินดินดีอ่ะอ่า แล้วก็เป็นแกบผสมเป็นแกบดิบนี่ฮะ สวยมากเลยฮะเนี่ย ก็อันนี้เขาก็จะใส่พอประมาณนะแล้วก็ตั้งเรียงกันไปเลยนี่ครับ หลังจากที่เสียบติดแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาปัก ปักใส่อย่างเงี้ยนะฮะอ่า เนี่ยเป็นแผงของป้าเขาเนี่ยเยอะเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ยโอ้ข้างในนู่นยาวไปเลยนะ อ่าเนี่ย เป็นอีกหนึ่งแผงที่ ผมว่าเขาก็ทำพันธุ์ได้ดีแล้วก็ไม่เร่งเอ่อ ฮอร์โมนมากก็คือปล่อยธรรมชาติทำให้การเติบโตของทุเรียนเนี่ย มันดีแปลงนี้นะก็ เลยอยากทำให้ เอฟ ซี ได้ ที่เพิ่งติดตามผมหรือว่า ได้เข้ามาดูช่องผมเนี่ยก็จะมีทางเลือกให้ทาง เอฟ ซี ได้ เจอแหล่งพันธุ์ที่ราคาย่อมเยา แล้วเป็นแหล่งพันธุ์ที่ดี จริงๆหลายแผงเขาก็ทำก็ มีหลายแผงที่ทำดีก็อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะว่าเลือกสรรกันฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งผมก็ทำใน ในแนวทางที่ผมทำผมใช้ผมก็จะบอกในแนวทางตรงนั้นฮะ ก็ยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะอันนี้เป็นแกบเล็กๆนะ ในการทำเนี่ยฮะคือยังไงเนี่ยเราก็ต้องใช้แกบถามว่าแกบตามหลักการแล้วเนี่ยมันจะใช้ การย่อยสลายดึงอะไรแล้วแต่เนี่ยอันนั้นคือตามหลักการหลักวิทยาศาสตร์แต่ความเป็นจริงแกบคือช่วยให้ดินโป่งร่วนซุยทำให้การระบายน้ำได้ดีใน ในการทำพันธุ์ทุเรียนแค่นั้นเองเราก็จะต้องใช้แกบเข้ามามีส่วนผสมเพื่อที่เรารดน้ำทุกวันเนี่ยฮะมันจะไม่อมน้ำทำให้ระบบรากเขาเดินดีไม่เน่าฮะตรงนั้นมีช่องอากาศเยอะ แต่ถามว่าแกบตามหลักการเนี่ย ก็อย่างที่ว่าเนาะมันก็มีหลักการเยอะบางคนบอกใช้แกบไม่ดีหรอกมันจะทำให้ต้นอ่าเหลืองเพราะมันดึงค่าธาตุอาหารอะไรไปย่อยสลายตัวเองอันนี้แล้วแต่ความความเชื่อของแต่ละท่านกับหลักการวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่ง มันก็มีส่วนความเป็นจริงแต่ เราปลูกทุเรียนเราก็ต้องดูแลใส่ปุ๋ยให้ฮอร์โมนลดน้ำถามว่าการทำเนี่ย มันก็ต้องอยู่ ในหลักการ ปฏิบัติกับความเป็นจริงกับทฤษฎีเนี่ยมันก็ต้องให้มันไปด้วยกันส่วนใหญ่เราปฏิบัติแบบนี้เราก็ได้ผลออกมาใน การทำทุเรียนให้เติบโตมีลูกกินเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากจุดนี้นี่แหละฮะก็พยายามผมพยายามทำให้เพื่อน ดูจากความเป็นจริงนะว่าเฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยใช้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะอย่างนี้เอาเถอะ นี่คือแหล่งพันธุ์ที่ทำใหญ่และทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วเราทำแบบนี้ตลอดฮะเราไม่เคยไปใช้อะไรมาผสมนอกจากแกบฮะคือแกบดิบด้วยไม่ใช่แกบที่ไปหมักหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยฮะ ก็เป็นแกบแบบนี้แล้วก็ใช้ปลูกฮะนี่ฮะจนทุเรียนต้นขนาดนี้แล้วเราเอาไปปลูกที่สวนเราจนต้นมีลูก สามสิบสี่ปีเก็บขายกันได้เป็นล้านๆเนี่ยก็เริ่มต้นจากจุดจุดนี้ทั้งนั้นเลยนี่ฮะ ก็ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี อ่ะ ลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกด subscribe ก็ยังไงก็ก็ผมก็พยายามทำในแนวหลักการความเป็นจริงและ ที่เขาเคยทำมาแค่นั้นเองก็อยากให้เพื่อนเห็นส่วนหนึ่งก็ไม่อยากให้เพื่อนคิดมากว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วทำให้เราไม่สามารถจะปลูกทุเรียนรอดฮะก็เนี่ยผมพยายามทำให้เห็นในหลายรูปแบบฮะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ